สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมไปครับ
บีค่ะ
และวันนี้เราสองคนจะเข้าไปส่องกล้องวงจรปิดในบ้านหลอนอีกแล้วนะครับแต่ว่าครั้งนี้จะเป็นบ้านหลังใหม่
อืม
ก็เมื่อสอง part ที่แล้วนะครับเราไปจับตาดูบ้านหลังเก่านะครับแล้วเราก็ทำงานได้สำเร็จนะฮะ
โอ้ภูมิใจใช่ไหมภูมิใจในตัวเองมาก
ดูกันว่าในครั้งนี้เนี่ยเราจะเอาชนะบ้านหลังใหม่นี้ได้ไหมมันจะมีอะไรที่แปลกไปกว่าบ้านหลังเก่าไหมผมว่าบ้านหลังใหม่มันต้องไม่มีอะไรที่หลอนกว่าบ้านหลังเก่าปะ
ๆไม่รู้สินะ
ไปครับไม่เสียเวลาครับเอาละครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหม่กันแล้วนะครับแล้วก็เรามีเวลาถึงหกโมงเช้าใช่ไหมเธอหรือเจ็ดโมงเช้าเราจะต้องเก็บรายละเอียดบ้านทุกอ่าห้องทุกหลังเลยอ่าทุกห้องเลยนะครับว่ามีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมไหมตอนนี้เที่ยงคืนแล้วครับวิรูปนี้น่ากลัวว่ะ
แต่เพลงหล่อน โอ้ ใช่ตามันขาวๆอ่ะ
เขา report เลยได้ไหม
เดี๋ยวเธอมันยังไม่เปลี่ยนเลยเธอ report แล้วเหรอ
เออก็เผื่อไว้ก่อนอ่ะดูดีน่ากลัวขนาดนี้ใครเขาจะเอารูปแบบนี้มาติดที่ฝาผนังอะฮะใช่ไหม เฮ้ย
ยังจำรายละเอียดไม่หมดเลยอ่ะมีแก้วน้ำมีฮะ
เธอ แก้วน้ำมันแปลกๆนะเขาว่า
เออมันเหมือนมันล้มเลยปะ
ใช่ไหม bedroom
อันนี้คือห้องนอน
เอ่อ object มัน movement แล้วกันฮะแล้วก็รูปภาพมันก็แปลกอ่ะ
มันไม่แปลกเราเพิ่งดูเอง
ตอนนี้ผมว่าผมยังจำรายละเอียดทั้งหมดไม่ได้เลยนะครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะในบ้านหลังนี้เพราะว่ารายละเอียดรอบนี้เยอะมากๆนะครับเพราะว่ารูปมันแปลกไปห้องนี้แหละเขาก็ว่ารูปมันต้องแปลกไป
มันแปลกยังไงเธอแจ้งไปแล้วมันไม่แปลกเธออะไรเลยแปลก
รูปนี้ก็แปลกเดี๋ยวปากกามีนะครับ
ไม่แปลก
รูปมันแปลกทุกคนใครจะไปยืนท่านั้นบ้าเปล่า เบดรูม รูปแปลกไป โอเคก็คนทางบ้านนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่ฝากช่วยสังเกตด้วยนะฮะผมว่าครั้งนี้ผมอาจจะไม่ชนะก็ได้สังเกตเสร็จแล้วก็ลองคอมเมนต์กันใต้คลิปด้วยนะไม่เห็นอะไรแปลกสักอย่างเดียวเลยนะครับตอนนี้ โอ้ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่งแล้วหวังว่าบ้านหลังนี้จะไม่น่ากลัวเท่านะครับ ทุกอย่างเฮ้ยตู้เปิด ผมว่าตู้เปิด
ตู้ไหน
เนี่ยขวาเห็นปะเนี่ยเอ่อมันต้องใช้เป็น object อะไรอ่ะ object เคลื่อนที่แล้วกันนะครับ object movement ไม่ movement ก็ door open นะฮะมีสองอย่างงั้นถ้าไม่ใช่ก็ต้องเป็น
ลำโพงอะ
อืม door open แล้วกัน ไปกันต่อฮะทริคที่คนดูนะครับคนทางบ้านแนะนำมาคือว่าให้เราเลื่อนกล้องบ่อยๆนะฮะเราถึงจะเห็นว่าอะไรมันมีการเปลี่ยนแปลงไป
อ๋อ
ใช่สมุดตกเปล่า
ไม่ใช่สมุดมีสองอันอยู่แล้ว
เอาเหรอโอเคเขาเชื่อเธอแล้วกันรูปเปลี่ยนเปล่าตอนแรกไม่ใช่เก้าอี้นี่
เก้าอี้อยู่แล้ว
ใช่หรออันนี้เขา ลองเลยลองเลย
เก้าอี้
report เลยใกล้จะตีหนึ่งแล้วนะแต่ยังไม่มีอะไรผิดปกติเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยโซฟาขยับเห็นไหมกึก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 ตรงนี้
ไหน
ขวาบนเห็นไหมตรงทีวีห้อง living room นะครับอ่า object movement ขวาตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรารีบไปต่อดีกว่า
ไม่เห็นขยับเลย
ขยับ บีไม่เห็นขยับได้ไงอ่ะเขาโอเค
เหรอ อุ๊ย
ตกใจ
ตกใจ
โอเค ไปต่อฮะไม่มีอะไรเคลื่อนที่แม้แต่นิดเดียวเลยนะครับห้องนี้ เฮ้ย
อุ๊ย ตกใจ
ตกใจละครังนะครับไม่ได้มาไม่ได้มาเป็นคนนั่งเฝ้ากล้องวงจรปิดหลายวันแล้วฮะตกใจ
เธอมันตีหนึ่งแล้วนะเราไม่ค่อยเจออะไรเลยอ่ะ
ใช่ดิเขาก็สงสัยอยู่เดี๋ยวว่าตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งแล้วแต่ว่าเราไม่เจออะไรเราเพิ่งเจอไปแค่อย่างเดียวอะเก้าอี้
เฮ้ย เออเก้าอี้มันแบบมันปรึบ
มันก็นี่ไงนี่ไง ห้องครัวเก้าอี้ขยับได้ Kitchen Object Movement Report ไปฮะ
ขยับนี้
มันก็กึกกึกกึกอย่างเงี้ยเก้าอี้มีอยู่โอ้ยตกใจ
กึกกึก
ตกใจ โอ้ยหน้าม้าแตกเดี๋ยว หม้อหม้ออยู่ตรงนี้เหรอไม่รู้อะอะไรก็รายงานไปก่อนครับ ผมไม่รู้
หม้อมันอยู่บนเตาด้วยเหรอ
ใช่เขารู้สึกว่าหม้อไม่ได้อยู่บนเตาทุกอย่างยังปกติดีนะครับไม่ใช่แสดงว่าหม้ออยู่บนเตาปกติถูกแล้วมันจะเป็นไปได้เหรอฮะที่ตอนนี้ตีหนึ่งครึ่งแล้วมีสิ่งผิดปกติเกิดแค่สองอย่างเท่านั้นเฮ้ยเขาว่าแก้วมันแปลกๆป่ะ
ทำไมอ่ะ
แก้วตอนแรกมันไม่ได้วางเรียบร้อยอย่างนี้อ่ะ
อ๋อฝามันจะคว่ำไปไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหมรายงานไปก่อนแล้วกันนะ กระป๋องอ้าวแสดงว่า เรา โอ้นั่นไง เรายังไม่เจอสิ่งผิดปกติเลยตอนนี้เกิดสิ่งผิดปกติเยอะเกินไปนะครับและเราไม่ได้รายงาน นั่นก็หมายความว่าเรากำลังจะ
อะไรอ่ะ
แพ้ แล้วสินะเออไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ อ่า
ได้เออ
แพ้แล้ว
ไม่เฉลยด้วย
มีสิ่งผิดปกติมากเกินไปนะครับดังนั้นภารกิจเราล้มเหลว
Mission Fail
ไม่รู้แหละ
สองจากหก
คืนนี้ผมว่าเราต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามาเรามาบ้านนี้ครั้งแรกนะครับดังนั้นเรายังจะไม่เห็นหรอกว่าอะไรมันผิดปกติไปบ้างนะฮะ
ใช่เราต้องทำงานทุกวัน
เอาละจำรายละเอียดให้ดีนะครับห้องนอนเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้
ครับ
ห้องนั่งเล่น แก้ววางอย่างนี้โน้ตบุ๊กโต๊ะเก้าอี้
ครับ
วางอย่างปกติจอทีวีเอ่อห้อง kitchen โอเคอุปกรณ์จานชามอยู่ปกติห้องน้ำมีถังสีตรงนี้อยู่แล้วสเปรย์เหมือนสเปรย์อะไรไม่รู้หล่นอยู่ เธอช่วยก็จำไว้นะ
ไปได้
อันนี้จำรูปภาพรูปภาพหูหลอนมากรูปภาพนี้น่ากลัวมากเลยอะดูดิมาดูกันครับว่ามีอะไรผิดปกติบ้าง จากการคาดคะเดาของผมแล้วนะ
คาดเดา
แกด้วยคะเน
คะเน
ผมค่าวิทย์
วิทย์
คิดว่า
คิดว่า
ในห้องแห่งนี้
แห่งนี้
มันจะต้องมีผิดสิ่งกติ
สิ่งผิดปกติ
เฮ้ยเขาเห็นอะไรตรงนี้ เมื่อกี้เหมือนมันอะไรขยับสายตาทางซ้ายเขานะครับหันไปเห็นว่าเหมือนมีอะไรเหมือนมันหล่นหรือสักอย่างนี่ไม่รู้ report ไปก่อนและเขาคิดว่าห้องแห่งนี้
นี้
มันมีความกลัวหน้า
น่ากลัว
ดังนั้น
นั้น
เราต้องคอยดูผิดปกติ
สิ่งผิดปกติ
อ่ะเฮ้ยเอ้ยยังไงอีกแล้ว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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ขำอะไร อะไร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 เออโบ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 ขยับโบขยับ
เบาะเบาะเบาะ ดูเบาะดิ ห้อง living room มี object movement นะครับ
มีหนูอยู่ในนั้น
ไม่มีหนู โอเค
เก่งมาก
แก้ไขไปหนึ่งอย่างครับห้องน้ำ ปกติดี
โอ้ ยฉันง่วงแล้วมาฝากได้
เฮ้ย เธอเงา
อ๋อ
เงาผิดปกติตรงนี้
เงาเงาเงา
เอ่อห้องนี่ครับแล้วก็มี shadow anomaly นะครับมีเงาผิดปกติเกิดขึ้นแต่มันผิดปกติปกติแล้วมันไม่มีห้องนั้นมันไม่น่ามีเงาส่องเข้ามาได้เออ
จริง
ถูกต้องครับ
เนี่ย
มีกล่องตรงนั้นหนึ่งกล่อง
สุดแหละ
เฮ้ย
อุ๊ย ตกใจอ่ะ
โอ้ย ตีหนึ่งแล้วทุกคนโอ้ยตกใจละครั้งทุกครั้งเลยโอเค ตีหนึ่งแล้วนะฮะเฮ้ยตรงเนี้ยต้องสังเกตดีๆนะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยชั้นวางของเนี่ย โอ้ยดูยากมากๆนะครับบ้านหลังนี้บอกเลยว่ารายละเอียดเยอะค่อนข้างมากๆเลยอะเฮ้ยรูปรูปรูปเปลี่ยนไปตอนแรกเป็นตึกใช่ห้องนั่งเล่นนะครับรูปแปลกไปเขาจำได้รูปมันเป็นตึกนะครับมันกลายเป็นเหมือนมีคนยืนแล้วก็อยู่ในป่าใหญ่อะ หลอนเขามั่นใจ
ใช่เลย
อืม ถูกต้องครับเฮ้ยกระป๋องสีขยายไม่ใช่ขยายเปลี่ยนที่
ขยับ
Object Movement นะครับกระป๋องสีตอนแรกคว่ำอยู่ตรงนี้แต่อยู่ดีไปตั้งให้
ใช่
แต่จริงๆมันก็เป็นอะไร
แม่บ้านมาเก็บ
ไม่ใช่มันเป็นอะไรที่ดีป่ะในเมื่อตั้งให้มันเรียบร้อยแล้วอะ เออเราก็ไม่น่าไปแก้ไขมันเนาะโอเคโอเค
ใช่
โอ้ย เก้าอี้ครบ โต๊ะครบ ชั้นกล่องครบประตูไม่มีประตูบานไหนเปิดรูปไม่มีรูปไหนเปลี่ยนโอเค
โอเคกลับบ้าน
ยังโต๊ะตรงนี้ไม่มีอะไรแปลกเนาะเขาอยากรายงานก่อนเขาจำไม่ได้ตรงตัวเนี้ยอาจจะมี Object เพิ่มขึ้นมาหรือเปล่านะครับ Extra Object มีของเพิ่มขึ้นมาไม่มั่นใจเหมือนกันอะ ห้องนี้
เอ๊ะ ทำไมข้างนอกมันเหมือนมีแสงแสงปะ
ไหน ไหน
ข้างนอกอ่ะมันมันมีแสงแท่งแสงแสงอ่ะ
ไม่มันเป็นไฟเงาเฉยๆเฮ้ยถัง อุ้ย อะไรอะ
เฮ้ยทำไม ทำไมอ่ะเธอเธอรายงานเร็วเธอรายงาน
ไม่รู้ อะไรอะ
เธอรายงานเร็วเร็ว camera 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 มันขยาย
มันคืออะไร เขาว่านี้
เฮ้ยเปลี่ยนด้านเปลี่ยนห้องดิเปลี่ยนห้อง
อย่า อย่า เปลี่ยนไม่ได้มันไม่ให้เปลี่ยน มันไม่ให้เปลี่ยน ไม่ใช่ อะไรอะ คาเมล่าอย่าขอร้องโอ้
อย่า
โอ้ย
เอ้า
อะไรอะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ ไม่รู้ อยู่ดีเหมือนภาพมันซูมไปที่ห้องนึงที่มันปิดอยู่อ่ะคือเมื่อกี้สิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะเขาไม่สามารถที่จะขยับกล้องไปไหนได้เลยเว้ยนั่นแสดงว่าน่าจะเป็นกล้องมีปัญหาปะอ่าโอเคเอาใหม่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม เราจะตั้งใจให้มากที่สุดโอเคไหม
โอเค
ชูมือขึ้นมาแล้วกำ สู้ อ่ะทำปะเนี่ย
สู้
เออ สุดยอดแห่งความหลอน แค่นั่งดูแค่นี้ก็หลอนแล้วนะเอาจริง
จริงเขาไม่ได้เล่นนะ
ใช่แต่
เธอปล่อยเมาส์เลยเมื่อกี้ เปลี่ยนห้องเปลี่ยนห้องเปลี่ยนห้อง
อย่า อย่า ปล่อยดิ ปล่อยเลยอะ
เธอปล่อยทำไม
ไม่มีอะไรผิดปกติเลยเนาะ อ้าวไอ้แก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 โซฟาขยับไอ้แก
เบาะสั่นเนาะ
ห้อง living room นะครับ object มัน movement เอาละโอเคไปดูห้องอื่นต่ออย่าเสียเวลานะครับไม่งั้นบางทีเราอาจจะไม่รู้ด้วยว่าอะไรมันมันขยับไปนะครับห้องน้ำปกติดีทุกอย่างโอเคตกใจสีเหลืองทุกทีเลย รูปเหมือนเดิมเก้าอี้เหมือนเดิมโต๊ะเหมือนเดิมชั้นวางของอยู่เหมือนเดิมประตูไม่ได้เปิดนะครับโอเคข้างนอกก็ไม่ได้ดูแปลกไปนะครับทุกอย่างดูเป็นตึกหมดเลยเป็นวิวตอนนี้ห้องที่เรามาดูเนี่ยผมเพิ่งสังเกตนะว่าเหมือนเราอยู่ชั้นข้างบนนะครับน่าจะเป็นคอนโดอพาร์ตเมนต์อะไรแบบเนี้ยซึ่งน่าจะเป็นห้องที่มีราคาแพงมากๆเลยนะเนี่ยคือจะบอกว่าห้องราคาแพงก็มีอะไรหลอนๆหรอ
ไม่ราคาถูก มันก็เลยหลอนยังไงล่ะ
เจอห้องที่ไหนราคาถูกแล้วใหญ่ขนาดนี้ไม่มีทางมันเบ้อเร่อเลยนะ
เธอ มันอาจจะถูกสร้างในราคาถูก มันก็เกิดการหลอนไงล่ะ เธอไม่เคยดูข่าวหรอ อะไรอะไรอะ
โอเค Object Movement เขาเห็นนี่ตรงนี้ นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เก้าอี้ขยับได้
อ๋อเก้าอี้มัน
เออมันกึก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 อย่างนี้นะครับตอนนี้เขากำลังโอ้ยตกใจอีกแล้ว ใกล้ตีหนึ่งแล้วนะครับเตรียมตัวเตรียมใจด้วยครับจะได้ไม่ตกใจอีก
ห้อง ห้องน้ำมีฝักบัวสองอันใช่ไหม
ใช่ใช่มีเฮ้ยเฮ้ยอะไรโผล่ขึ้นมา
อันมีอันตรงอันตรงกลางด้วยเห็นปะ
ใช่ใช่ใช่อันเนี้ยเขาจำได้ไม่มีนะ มันคืออะไรไม่รู้ครับ
ใครเอามาต่อเติมให้อ่ะ
ไม่รู้สิอันนี้ไม่รู้เลยอะดีนะเธอสังเกตอะ
ใช่
เมื่อกี้เขาไม่ได้สังเกตเลยนะรู้ป่ะเออ
แน่นอนคนมันเก่งอะ
ใช่ด้วยฮะก็คือตรงนี้ไม่มีนะครับ จ้ะเก่ง เฮ้ย
เฮ้ยรู้สึกชนะไม่ตกใจ
เธอไม่เตือนเขาบ้างเลยเรื่องระฆังเนี่ย
ก็เธอเตือนตัวเองไปแล้วไม่ใช่หรอ
ตอนนี้เที่ยงคืนสี่สิบละใกล้ตีหนึ่งแล้วครับเตรียมใจไว้จะเดี๋ยวไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันตกใจอีกยังไม่มีอะไรผิดปกตินะตอนนี้นะรูปภาพทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมเฮ้ยอีกแล้วกระป๋องสีอีกแล้ว toilet นะครับเอ่อ object movement เพราะว่ากระป๋องสีตอนแรกนอนอยู่แล้วก็ตั้งเพราะรู้สึกว่าเล่นมารอบที่สามแล้วทุกอย่างดูเหมือนเหมือนมันเกิดขึ้นไปแล้วอะ
หรือว่าเราสังเกตเห็นแค่นี้
โอเค เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้เปลี่ยนไปปะ
ตรงไหน
วิวตรงเนี้ยปกติเป็นตึกไม่ใช่หรอ movement ดิ ผมรู้สึกว่าตรงนี้มันไม่ใช่วิวอย่างนี้อ่ะหรือผม ผมจำผิดวะ ไม่รู้ไปก่อนแล้วกันค่อยๆ report ไปทีละอย่างผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะทุกอย่างอยู่ครบ ผมว่าแปลกๆผมจำได้ว่าไอ้ห้อง kitchen มันไม่ใช่อย่างเงี้ยมันอาจจะต้องเป็นเอ่อเอาเป็นสิ่งแปลกๆก็ได้ครับนั่นไงเอาอีกแล้ว
หุย
ผมยังไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนไปเลยอ่ะเฮ้ยของหาย
เตือนแล้ว
ห้องน้ำมีของหาย
อะไรหายอ่ะ
มันจะมีราวตากผ้าตรงนี้อันนึง
เออใช่มันมีสองราว
เอ่อห้องน้ำ X object object ไม่ใช่ movement สวยแล้วเขารายงานผิดแพ้แน่เลยอย่าพึ่ง
เร็ว object อะไร
object หาย อย่าพึ่งนะ โอเคแก้หนึ่งอย่าง
เออ
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง เนี่ยไอเนี่ยเขาว่ามันมันมีอะไรผิดปกติอ่ะ มันต้องเป็นอะไรอ่ะ distortion นี่คืออะไรอ่ะเธอ
การบิดเบือน
เออ ไม่ใช่อ่ะ distortion ไม่ใช่หรออุ้ย
อุ้ย
โอ้ย โคตรดังเลย ตีสองแล้วนะครับ
รูปเปลี่ยนปะ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน เท่าที่ผมดูทุกอย่างมันก็
เฮ้ยแสงแสงเธอเห็นแสงป่ะในรูปอ่ะ
เออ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  ห้องนอน มีแสงประหลาดประหลาดเกิดขึ้นนะครับ นี่ฮะตรงนี้ครับมีวาบวาบวาบเลยไม่รู้คืออะไรเหมือนกันใครอาจจะเล่นพลุหรือใครอาจจะจุดไฟเล่นก็ได้
เฮ้ยตกใจอ่ะ
เธอไม่ใช่อ่ะอ้าวซวยละ อืม มันไม่ใช่เงาแต่มันเป็นแสงอ่ะ
Painting เหรอ
มันไม่ใช่รูปเว้ยเธอมันเป็นหน้าต่าง หรือมันอยู่ข้างนอกอย่างนี้หรอ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่หรอแล้วมันคืออะไรอ่ะปิดเปรี้ยวเปล่าอ่ะรายงานให้หมดทุกอย่างอ่ะตอนเนี้ยตีสองแล้ว มันคืออะไรอ่ะ เอ่อ
Ghost
โกสเหรออ่ะ
ไม่ใช่
มันเป็นแค่แสงวับว่าบไปเฉยอ่ะมันก็ต้องเป็นไลท์ป่ะ
อาจจะมีผีอยู่ก็เลยมีแสง
ไม่ใช่เว้ยเธอ
แล้วมันคือเออ
มันคืออะไรอ่ะ มาครั้งสุดท้ายครับเนี่ยตรงเนี้ยเธอปะมันมันเป็นเห็นปะตึกมันหายไปเว้ยตอนแรกมันมันเป็นตึกแล้วอยู่ดีมันกลายเป็นเหมือนโรงโรงอะไรอย่างหนึ่งอ่ะอ๋อมันอ๋อมันต้องรายงานว่า outside เธอ
อ๋อแสดงว่าแสงอ่ะจากตึกตรงนี้ป่ะ
มันอยู่ข้างนอกต้องรายงานว่า outside มันไม่ได้อยู่ใน bedroom มันอยู่ข้างนอกเขาไม่ได้ดูอะด
คือคือแบบเธอเป็นหัวหน้าไงถ้าเขาได้เลื่อนตำแหน่งอะนะเขาก็จะดูแลได้ดีกว่านี้
ี แล้วมาไหมเขาให้เธอเลื่อนเลยเอาไหม
แต่เขาเป็นลูกน้องดีกว่า
<laughs> โถ
<laughs>
โถสิ่งแรกที่ผมจะมักเห็นจะเห็นตลอดก็คือตรงเนี้ยแต่รอบนี้ไม่ขยับอะไรเลยนะครับแล้วก็เก้าอี้ตรงนี้ก็มักจะขยับเหมือนกัน
เฮ้ยเธอ
ซึ่ง มันไม่ขยับหึ
เขาเห็นแล้ว
อะไร
ความน่ารักของเขา
<sighs> กลับบ้านไปไป
เล่นเองอ่ะโอเคไปแล้วนะ
เฮ้ยใจเย็นพูดเล่น
เอ้าให้กลับบ้าน
พูดเล่น พูดเล่น โอ้นี่ก็จริงจังก็พูดเล่นเฉยๆเอง
เฮ้ยอะไรลอยอ่ะเธอเห็นปะ
เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ
movement เฮ้ย
object object เหมือนเป็นลูกบาสโอ้โหอย่างกับเวทมนต์โอมจงลอยโอมจงลอย
อุ้ย
ใช่ไหม ไม่ใช่เธอเดี๋ยว เขาว่า ghost แล้วล่ะ
ป้ามันไม่ใช่ผี
มันคืออะไรอ่ะ
Object Movement ป่ะ
ก็เมื่อกี้ movement ไปแล้วไง ไม่ใช่ผีแล้วอะไรอ่ะ
ก็ผี บิดเบือน
อ่ะบิดเบือน รายงานไปกุ่นยังลอยอยู่เลยนะฮะยังลอยแบบต่อเนื่อง แล้วมันก็ยังลอยอยู่ ลอยเฮ้ย มันห้อง living room ใช่ไหมใช่
ใช่
extra object ปะเธอหนึ่งอย่างนะเรายังรายงานไม่ได้เลยอะ
เฮ้ย
โอเคมันคือ extra object นะครับมีสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่ในห้องนี้ไม่มีอยู่แล้วนะฮะเอาละใกล้จะตีหนึ่งแล้วนะครับดูเวลาด้วยนะจะได้ไม่ตกใจอีก เวลาแบบเปลี่ยนเวลาทุกทีนี่คือหัวใจจะวายทุกครั้งเลย เนี่ย
ลงรักเฮ้ยโต๊ะมาจากไหนอะเฮ้ยอะไรหายไปอะใช่ไหม
เฮ้ยเออแจกันแจกัน เอ่อมีแจกันหายไปนะครับตรงนี้
โดนขโมยครับ
ใช่ โอ้โหดีนะเธอสังเกตเมื่อกี้เขายังไม่สังเกตเลยอ่ะ
เฮ้ยแน่นอนหัวหน้านะ นายต้องเลื่อนตำแหน่งให้ฉันได้แล้วล่ะ
<laughs> โอเค เอาละอีกเจ็ดนาทีเราจะเข้าสู่เวลาตีหนึ่งนะครับ
เก้าอี้มีเจ็ดตัว
ชัวร์นะ
มีอะไรวางอยู่บนโต๊ะ
ไหนมีอยู่แล้วกระถางต้นไม้ไง เฮ้ย
อุ้ย <sighs>
นี่ขนาดเตรียมใจแล้วนะเรายังไม่รอดเลยอ่ะเฮ้ยรูปรูป
ยังไม่ได้เตรียมเลยเธอไม่บอกเขา
รูปรูป kitchen รูปตรงนี้เปลี่ยนไปนะครับ
ไปรูปเปลี่ยนไป
ชาเอ่อ painting แปลกไปตรงนี้ มันไม่ใช่รูปคนผมแม่นแน่นอนผมจำได้ผมมองมาหลายรอบแล้ว โอเค fix เรียบร้อยตอนแรกผมบ่นว่า object มันดูไม่ได้มีการสุ่มเลยแต่รอบนี้มันสุ่มมันสุ่มมากเลยอะปกติเราจะเห็นเก้าอี้โซฟานี้ขยับตลอดแต่รอบนี้ไม่เห็นขยับเลยนะครับ อยู่ครบ
ห้องน้ำไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลง
อืมห้องน้ำอยู่เหมือนเดิมนะครับห้องนี้ก็ยังไม่เคยเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงนอกจากไอ้ตรงนี้ที่มันซูมกล้องเข้าไปเลยอะส่วนที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยน
รายละเอียดมันเยอะอะเปล่า
เอาแล้วมาอีกแล้ว
ผมมาเธอ
มันคืออะไรนะกล้องใช่ไหม
คาเมล่า
คาเมล่า ขอให้ใช่ขอให้ใช่ โอ้ยมันซูม
เมื่อยแล้วนะ
มันยืดกล้องผมถ้าไม่ใช่แล้วอะไรช่วยคิดหน่อยถ้าไม่ใช่แล้วอะไร
คิดไม่ออกคิดไม่ออกแล้ว
สิ่งที่บิดเบี้ยวสิ่งที่บิดเบี้ยว
ไม่ใช่ เออมันบิดเบี้ยวมันบิดเบี้ยวมันบิดเบี้ยวเออมันบิดเบี้ยวมันบิดเบี้ยว
ขอร้อง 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 คืออะไรอ่ะ
กู๊ดเหรอ
โค้ดไม่ใช่เคยรายงานแล้ว ไม่รู้อ่ะแต่ครั้งหน้าเขาว่าต้องมารออีกทีนึงอ่ะ ครั้งเนี้ยเรายังหาสาเหตุไม่ได้ว่าไอ้เจ้านี่มันคืออะไรนะครับเอาล่ะครับถ้าเกิดว่าทุกคนใครที่รู้นะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปบอกพวกเราหน่อยนะ เฮ้ย มันมีเสียงอะไรด้วย
ฮะ
เธอ
ฮะ
โอ้โหหลอนเลย โอเคครับถ้าเกิดว่าทุกคนรู้นะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยละกันนะถ้าเกิดชอบฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับเจอกันใหม่ตอนหน้าครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ บ๊ายบาย